สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาม่านะคะนี่อาหารมื้อเย็นของพี่ไพนะคะ มื้อเดียวนะคะ <laughs> กินข้าวมื้อเดียวนะคะนี่นะคะ มื้อเดียวจัดพูนจานนะคะ แบบ special special นะคะเพื่อนนี่ข้าวกล้องนะคะ หุงเป็นชั่วโมงนะคะเพื่อนเงึดหลายพี่น้องนะคะ นี่นะคะอ่อมหมูนะคะ ใส่บักอึนะคะ ใส่ทุกผักที่เรามีในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆมาม่าไผ่บ่มีหยังนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาม่านะคะ ใครไม่มีอะไรกินนะคะ นี่อ่อมหน้าตาก็อย่างนี้นะคะอ่อมบักอึนะคะอ่อมฟักทองนะคะอ่อมหมูใส่ฟักทองนะคะเพื่อนๆนี่เนาะวันนี้อ่อมเป็นเนื้อหมูเนาะเพื่อนๆไม่ใช่อัน อันหมูสามชั้นนะคะเพื่อนเป็นเนื้อหมูเนาะเพื่อนเนื้อหมูติดมันนิดนึงนะคะเนี่ยบักอึเรามีมานานแล้วนะคะ ถ้าใครเห็นนะคะ อยู่บนโต๊ะนะคะเพื่อนๆตั้งไว้เป็นเดือนแล้ววันนี้จัดการสักหน่อยนะคะเพื่อน นี่เนาะอ่อมหมูนะคะก็มีอันมะละกอนิดนึงนะคะเพื่อนนี่เนาะมะละกอเนาะ ผักชีลาวนะคะเพื่อน มันอยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามาเคลียร์นะคะเพื่อนก่อนที่มันจะเน่านั่นเพื่อนนี่ข้าวกล้องเนาะเพื่อน ข้าวกล้องข้าวกล้องพี่น้อง หุงเป็นชั่วโมงนะคะเพื่อน อืมหิวจนหายอยากพี่น้องมามา หิวหลายหิวหลายนะคะ มาเด้อคุณยุทธนะคะ ซื้อข้าวซื้อข้าวสารมาแล้วนอนเพื่อนซื้อข้าวเจ้าอ่ะข้าวขาวมาแล้วนอนเพื่อนแต่ว่าตอนนี้ต้องกินข้าวกล้องให้หมดก่อนเนาะเพราะว่าเราซื้อมาแล้วนะคะช่วง อ่าซื้อมาช่วงตุนอาหารนอนเพื่อนเพราะว่า หาซื้อข้าวข้าวข้าวขาวไม่ได้เพื่อนจำเป็นต้องเอาข้าวกล้องมาตุนนอนเพื่อนตอนนี้ก็เลย อ่าจะระบายอ่าของเก่าให้หมดนอนเพื่อนอืมแล้วก็ค่อยซื้อข้าวขาวมากินตามปกตินั่นเพื่อน ถามว่า อายุเยอะแล้วทำไมไม่กินข้าวกล้องล่ะพี่ไพนะคะข้าวกล้องมันมีประโยชน์ในการ แก้ หัวหัวเข่าเสื่อมนะคะโรคไขข้อเสื่อมนะคะเพื่อนข้าวกล้องมันมีประโยชน์มันมีวิตามินนะคะใน ตรงที่มันไม่ได้ขัดอ่า อ่า ขัดอันอ่าวิตามินมันออกนะเพื่อนมันมีประโยชน์ทำไมไม่กิน พี่ใบก็อยากจะกินนะแต่มันหุงนานมากเพื่อนเรามันแข็งนั่นเพื่อนเออแล้วมันก็ไม่ค่อยอร่อยนะอืม อืม มันไม่ค่อยอร่อย เนี่ย หุงนานมากเลย อืม อุ้ยฟักทองอร่อยมากเพื่อน ฟักทองเหนียวเหนียว ฟักทองนี้ไม่ได้ซื้อมานะเพื่อน เพื่อนคนไทยให้มา ให้มาเป็นเดือนกว่าแล้วเพื่อน อืม เลยรีบเฉาะหน่อยเดี๋ยวมันจะเน่าเพื่อนเก็บไว้นานเกิน เมื่อกี้ก็เพิ่งไปข้างนอกมาเพื่อนพี่บายเพิ่งกลับมาจากข้างนอกเพื่อน ไปซื้อโครงไก่มาอีกแล้วพี่น้องนะโครงไก่เดี๋ยวพี่บายจะทำโครงไก่ชุบแป้งทอดเพื่อน อืม เพราะว่า ว่าจะเอามาย่างมันมันย่าง เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะเอามาย่างได้ไหมเพื่อน อืม ถ้าย่างมันจะควันเพื่อน ที่นี่ไม่เหมือนเมืองไทยนั่นเพื่อน อืม ย่างอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าโดนจับนะ ควันอ่ะ ควันอ่ะรบกวนชาวบ้านเขาอ่ะ อืม เขาสามารถโทรไปบอกกับ council นะ อืม จะจุดไฟจะเผาไฟอะไรเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะได้สุ่มสี่สุ่มห้านะ คนอยู่ในเมืองแบบนี้เราไม่ได้อยู่ในป่าเพื่อน อืม เราบ้านเราไม่ได้อยู่ทุ่งนาเพื่อน ขนาด มีน้ำในเมืองเนี้ย เล่าเรื่องชะอมต้นชะอมที่บายเคยเล่าให้ฟังทีหนึ่งเนาะ ก็บ้านอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนคือบ้านฝรั่งล้อมรอบอย่างนี้นั่นเพื่อน คือชะอมน่ะต้องเข้าใจนิดนึงว่ากลิ่นมันแรงมากเพื่อนต้นชะอมอ่ะอยู่บนต้นอ่ะมันส่งกลิ่นโชยไปหาชาวบ้านเขาได้นะ เออแล้วข้างบ้านคุณอ่ะเป็นต่างชาติเขาไม่ชอบกลิ่นอ่ะ เขาโทรไปแจ้ง council เลยเขาคือถ้าเขาบอกเตือนคุณคุณแล้วคุณไม่ฟังไม่ไม่ไม่ตัดทิ้งอะไรเนี่ยเพราะว่าบางคนเขาเหม็นเหม็นแล้วทำให้เขาปวดหัวเพื่อนจริงๆนะ ตรงนี้บางคนแพ้กลิ่นอ่ะแพ้มันทำให้ปวดหัวเออ ถ้าเขาโทรไปบอก council ถ้า council มาน่ะคุณเสียตังค์อย่างเดียวเตรียมตัวเสียตังค์เลยนะคะห้าร้อยเหรียญนะเพื่อน นอกจากเสียตังค์แล้วต้นนั้นต้องโดนตัดด้วยเพื่อน ไม่ใช่ปรับธรรมดานะ อืม เพราะมันเป็นการทำให้ชาวบ้านเขา อ่า ทรมานกับกลิ่นอ่ะเออเรื่องเรื่อง แม้แต่ไม่ไม่ไม่เฉพาะต้นชะอมนั่นเพื่อนแม้แต่หมาของคุณก็เหมือนกันนั่นเพื่อนเออ เรื่องนี้พี่ใบก็เคยพูดหลายรอบแล้วเนาะว่าเรื่องหมาเห่า ถ้ามันเห่าเกินเห่าส่งเสียงหนวกหูเขาเกินเขาก็สามารถโทรบอกได้นั่นเพื่อนเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลมาดูแลตักเตือนคุณนะเขาไม่ตักธรรมดานะเขาปรับคุณนะอืม เพราะคนเราแค่ตักเตือนธรรมดามันทำอะไรไม่ได้เพื่อน ต้องเสียค่าปรับให้คุณกลัว อืม ก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะว่าที่นี่ อ่าเขาตักเตือนกันอย่างนี้จริงๆเพื่อนคือตักเตือนธรรมดามัน มันนั่นแก้ตัวไป น้ำขุ่นๆไม่ทำอะไรดีขึ้นนะเขา ให้เจ้าหน้าที่มาเลยเตือนคุณด้วยการเสียเงินเลยนั่นเพื่อนเออ เขาทำอย่างเงี้ยกฎหมายเขาทำอย่างเงี้ยคุณไม่มีสิทธิ์ท้วงนั่นเพื่อนคุณไม่มีสิทธิ์ประท้วงนะถ้าเมื่อไหร่คนซิ่วเข้ามานะคุณเสียตังค์เลย อืม นั่น อีตัวป่วน แต่เห่าแค่นี้ไม่เท่าไหร่เพื่อน คือไม่ได้เห่าทั้งวันทั้งคืนนะ ไม่ได้เห่าแบบว่า เท่ามากเท่าไหร่เลยเพื่อนแบบนี้พอได้การที่เขาเตือนแต่ก่อนที่เขาจะแจ้งเจ้าหน้าที่นั้นเพื่อนเขาต้องบอกเราก่อนเขาต้องเตือนเราก่อนนะเพื่อน ถ้าเขาเตือนเราแล้วเราไม่ดีขึ้นอ่ะเขาถึงจะแจ้งอืม นี่นะเพื่อนเวลาพี่ใบจะไป ข้างนอกจะไปหาหมอจะไปโรงพยาบาลหรือจะไปที่ไหนก็ช่างที่ต้องทิ้งหมาไว้ข้างนอกอย่างเงี้ยคือเวลาไม่อยู่เราจะให้เจ้าตัวเล็กอยู่ข้างนอกนั่นเพื่อนเพราะเราจะขังไว้ในบ้านไม่ได้เดี๋ยวมันปวดฉี่ปวดเยี่ยวมันจะลำบากนะอืม จำเป็นต้องอยู่ในนี้อยู่ข้างนอกนี้เนาะ แต่เราก็จะบอก ข้างบ้านว่าเดี๋ยวไม่อยู่นะอย่างสมมติไปหาหมออย่างเงี้ย ลงไปเช้าเย็นกลับกลับมาเย็นเงี้ยเพื่อนเบลลี่เบลลี่ be nice โอเค be nice เราจะต้องบอกข้างบ้านว่าเดี๋ยวไม่อยู่นะถ้าหมาเห่าก็ขอโทษด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยคือรู้กันว่าเราไม่อยู่มันก็เห่าเป็นเรื่องธรรมดาขนาดเราอยู่เรายัง คุมเขาไม่ได้เลยเพื่อนดูสิ อืม Really? Come on. เพียงแต่ว่าตอนเราอยู่เรา มันยังเชื่อฟังมั่งอะไรก็เงียบมั่ง ไม่ถึงกับเห่าตลอดเวลาเพื่อน คนที่อยู่ต่างประเทศจะรู้ บางบ้านเขามีหมาตัวใหญ่ๆนี่เพื่อน หมาตัวใหญ่ๆนี่ข้างบ้านนี้ อืม มีหมาตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยสองตัวเพื่อนเห่าทีเสียงสนั่นลั่นทุ่งเพื่อน มันเห่าเสียงดังมากเพื่อน แซ่บ แซ่บมากมาย แกงบะอื้อแซ่บแซ่บพี่น้อง รอ อ่า เดี๋ยวจะทำน้ำตกทีหลังนอนเพื่อนรอแช่ข้าวเหนียวก่อนเนาะ อยากกินน้ำตกมากเลยน้ำตกหมูนะ ใส่มะกอกก็อร่อยเหมือนกันเพื่อนใส่ปนไปเลยแกงอ่อม แกงอ่อมเราสามารถใส่ผักได้หลายอย่าง มะละกอพี่ใบมีมานานแล้วเนาะเพื่อนเพื่อนให้มาเพื่อนมะละกอนี้ไม่ต้องซื้อกินนะเพื่อน ของฟรี อืม อร่อย นี่ก็ถือเป็นอาหารสุขภาพนั่นเพื่อนแกงอ่อมก็ถือว่าอาหารสุขภาพนะ ถึงใส่พริกนี้เนาะแต่ก็เป็นอาหารสุขภาพเป็นอาหารภาคอีสานเนาะ อืม อืม นานๆจะได้กินอาหารสุขภาพของเขาสักที นานๆได้กินข้าวกล้องสักทีเพื่อนมันหุงยากพี่ไปไม่ชอบเนาะ เพื่อนๆ <coughs> ข้าวเหนียวน่ะ ข้าวเหนียวน่ะข้าวเหนียวบ้านเราน่ะ ไม่ใช่อาหารสุขภาพนั่นเพื่อนข้าวเหนียวน่ะ มันเป็นอะไรที่หวานนะคะ ข้าวเหนียวในในตัวข้าวเหนียวมันหวานมันมีน้ำตาลเยอะ เป็นอ่า ถ้าคนเป็นไดอะเบติสนะเขาไม่แนะนำให้กินข้าวเหนียวเนาะ เพราะว่าอันนี้รู้มา ตอนแม่พี่ใบป่วยเนาะหมอก็สั่งให้ อ่าเลิกกินข้าวเหนียวเนาะพ่อพ่อพี่ใบน่ะเลิกทำข้าวเหนียวไม่ใส่ข้าวเหนียวในนาเลยนะเพื่อนเพื่อตัดปัญหากินข้าวเหนียวอืม คือจะใส่ในข้าวเจ้าล้วนๆเลยข้าวหอมมะลิล้วนๆเพราะข้าวหอมมะลินี่ก็น้ำตาลเยอะเพราะว่ามันหวานสังเกตไหมเพื่อนข้าวข้าวหอมมะลิน่ะ เวลาหุงแล้วเนื้อมันหวานข้าวเหนียวก็จะเนื้อหวานหวานคือน้ำตาลมันเยอะเพื่อนมันหวาน ข้าวแข็งยังมีคุณภาพกว่านั่นเพื่อนไม่น้ำตาลมันจะมีแป้งแต่ว่าความหวานของน้ำตาลมันมีน้อยแล้วข้าวกล้องนี่เป็นข้าวที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วนะแต่คนก็ไม่ค่อยชอบกินนะเพื่อนแปลกนะอืมมันไม่อร่อยอ่ะ พี่ใบยังไม่ชอบเลย เราก็กินไปคุยไปเพื่อนมีสาระดีๆก็มาเล่าให้ฟังเนาะเพื่อน อันนี้มันเป็นความรู้ดีๆจริงๆนะเพื่อนเรื่องข้าวเนี่ยเพื่อน ใครที่ มีผลเสี่ยงต่อการที่จะเป็นอันไดอะเบติสนั่นเพื่อน ไดอะเบติสคือภาษาอังกฤษนั่นเพื่อนเออเบาหวานนะคะอืม ไดอะเบติสคือเบาหวานนะเพื่อนใครที่มีผลที่จะเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานเนี่ยเพื่อน อ่าถ้าเลิกกินข้าวเหนียวได้ก็เลิกกินไปเลยนะเพื่อนเพราะว่าข้าวเหนียวมันเป็นน้ำตาลเยอะเพื่อนแต่ตัวพี่ใบเนี่ยเจอข้าวเหนียวไม่ได้เพื่อนโดดใส่เลยเพื่อนอืม แต่ก็ตัวเองก็มีผลเสี่ยงเหมือนกันนะเพื่อนเพราะว่าบรรพบุรุษ ญาติทางแม่น่ะอ่าไม่ว่าญาติทางแม่แม่พี่ใบนี่แหละทั้งแม่ทั้งตาทั้งอาทั้งน้านั่นเพื่อนเป็นเบาหวานแล้วก็ไตวายนะคะเพื่อนเนาะเออก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าน้ำตาลจากข้าวเหนียวนะมันมีเยอะจริงๆนะเพื่อน ถามว่า รู้ว่ามันมีน้ำตาลเยอะเรากินทำไม ก็เพราะว่ามันแซ่บโพดโพนี่ละพี่น้องนะคะมันเลยหยุดกันไม่ได้นะคะเพื่อน <laughs> เพราะว่ามันแซ่บโพดโพนี่ละข้าวเหนียวนะคะเพื่อนอืม อันนี้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อนถ้าเกิดมีความรู้ดีๆนะคะไอเดียดีๆนะคะมีอะไรดีๆก็จะมากินไปเราเราให้ฟังนะคะมีความรู้อะไรก็อยากจะแบ่งปันนะคะเพื่อนขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกอเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะเดี๋ยวต้องไปก่อนละเด้อนะคะสวัสดีค่ะ